ครับก็ชื่อยุทธพงษ์
ชื่ออะไรคะ
มุ่งจูงกลางครับ
ค่ะ
ก็ได้มาออกรถที่ศูนย์อีซูซุของ
อืม
คุณซีรีส์ครับ ก็
ค่ะ
การบริการก็ดีมากครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ออกไปให้ร่ำรวยเนาะไฟแนนซ์แล้วก็ผ่านง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ
ใช่ครับผม
ลูกค้าก็น่ารักให้ความร่วมมือค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ขับรถดีๆจ้า
ครับ
จ้าจ้า
ครับ
ลูกค้าจะเคลื่อนย้ายแล้วนะคะ อันนี้ลูกค้าจองรถตั้งแต่ปีน้ำท่วมเลยนะคะ ลูกค้าก็ได้วันเวลามาออกเพราะลูกค้าต้องไปซื้อรถใหญ่ก่อนนะคะ ลูกค้าก็เลยเบรกไว้ก่อนนะคะ การจองกับเรานะคะ เงินไม่หายไปไหนนะคะมันก็ดูแลอย่างดีจนลูกค้าได้รถนะคะ โดยที่ไม่ยุ่งยากนะคะเราเดินส่งลูกค้านะคะ จะแดดร้อนแค่ไหนนะคะ เราก็เดินส่งลูกค้านะคะ ผิวนางก็งามงามนวลเนียน <laughs> ให้นางกินอาหารเสริม <laughs> ปกตินางไม่ออกแดด <laughs> อันนี้เพื่อคุณลูกค้าโดยตรงนะคะ ก็เลยต้องออกแดดมาส่งนะคะ เราไม่ทิ้งลูกค้านะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ พร้อมทั้งคุณครูภรรยาสุดสวยนะคะ เดินทางกลับไปแล้วนะคะ อ่า เห็นไหมคะ จะเดินส่งลูกค้านะอุ้ยร้อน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 โอเค ลูกค้ากำลังขับเคลื่อนไปนะคะ โอเคค่ะ กราบสวัสดีนะคะ ตัวนี้คือ Z นะคะ Space Cab ตัว Z นะคะ ตัวมาตรฐานนะคะนึกถึง Isuzu นึกถึงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ